ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Monster Ecology รายการที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับมอนสเตอร์ต่างๆในโลกของ Monster Hunter และสำหรับในครั้งนี้เราจะไปทำความรู้จักกับมอนสเตอร์แห่งทวีปใหม่ผู้ที่เป็นเจ้าของกรงเล็บอันน่ากลัว Odogaron Odogaron นั้นนะครับผมเป็นสายพันธุ์มังกรเขี้ยวขนาดใหญ่ที่มีถิ่นที่อยู่อาศัยอยู่ในหุบเขาเน่าเปื่อยโดยมีการกล่าวกันว่า Odogaron นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตระดับสูงในระบบนิเวศของแถบนี้ ตัวของมันนั้นมีสีแดงที่น่าสะพรึงกลัวราวกับถูกย้อมไปด้วยเลือด มีเขี้ยวที่หนาซึ่งยื่นออกมานอกปาก บริเวณหางของมันนั้นจะมีส่วนที่ดูเหมือนกับหนามยื่นออกมาจำนวนนับไม่ถ้วน และนอกจากนี้มันยังมีโครงสร้างของขาที่มีเอกลักษณ์เป็นอย่างมาก และด้วยลักษณะทั้งหมดของมันนั้นบวกกับกรงเล็บของมัน จึงทำให้มันมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามังกรกรงเล็บหายนะ ซึ่งอาวุธที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดของมันนั่นก็คือกรงเล็บที่เป็นที่มาของชื่อเรียกของมันนี่เอง ซึ่งขาทั้ง4ของ Odogaron นั้นนะครับจะมีกรงเล็บมากถึง10อันต่อข้างเลยทีเดียว โดยที่จะถูกแบ่งออกเป็นเล็บที่อยู่ด้านบน4อันและด้านล่างอีก6นะครับ โดยเมื่อ Odogaron นั้นยืนปกติ เล็บทั้ง4ด้านบนของมันจะทำการพับขึ้นไปด้านบนนะครับ ส่วนเล็บทางด้านล่างจะถูกยกขึ้นเพียงเล็กน้อยเพื่อความสะดวกในการเดินหรือว่าวิ่ง ด้วยรูปร่างของกรงเล็บที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ เวลามันโจมตีจะเปรียบเสมือนกับใบมีดที่พุ่งผ่านไปด้วยความเร็ว ซึ่งจะทิ้งแผลเป็นไว้บนร่างกายของเหยื่อ ซึ่งก็จะทำให้เหยื่อต้องทนทุกข์ทรมานเป็นเวลานาน โดยที่จะมีเลือดออกเป็นระยะระยะ ซึ่งสามารถสร้างความเจ็บปวดอย่างรุนแรง และนอกจากกรงเล็บของมันแล้วเนี่ย พลังของหางและเขี้ยวของมันก็ทรงพลังเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะขากรรไกรอันทรงพลังของมัน ซึ่งไม่เพียงแค่เอาไว้ใช้ในการต่อสู้กับฮันเตอร์เพียงเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการต่อสู้กับมอนสเตอร์ขนาดใหญ่ตัวอื่นอีกด้วย ดังนั้นแล้วจึงสามารถที่จะพูดได้อย่างเต็มปากว่าเขี้ยวของ Odogaron นั้นสามารถถือเป็นอาวุธหลักได้เช่นเดียวกันกับกรงเล็บของมัน ร่างกายของ Odogaron นั้นเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อที่แข็งแรง จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้มันสามารถขยับร่างกายได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว ถึงแม้ว่ามันจะมีร่างกายที่ใหญ่โตก็ตาม เพียงแค่มองถึงรูปร่างของมันนั้นก็สามารถที่จะจินตนาการได้ถึงธรรมชาติที่ดุดันของมัน Odogaron นั้นสามารถที่จะโจมตีมอนสเตอร์ที่มีขนาดร่างกายที่ใหญ่กว่าตัวของมันเองได้โดยที่ไม่เกรงกลัวเลย และโดยความว่องไวของมันจะทำให้มันสามารถได้รับชัยชนะได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นการที่มันปะทะกับมังกรกระดูกราโดบันคิน ที่จะสามารถเห็นได้ว่า Odogaron นั้นแทบจะโจมตีอยู่ฝ่ายเดียว แถมยังทำลายกระดูกและทำการขับไล่ราโดบันคินไป หรือถ้าว่าแม้แต่มังกรโบราณอย่างวาฮาซาก็ยังสามารถที่จะถูกมันโจมตีใส่ได้ ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความที่ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดของมันได้เป็นอย่างดี โดยพื้นฐานแล้วนะครับพวกมันเนี่ยไม่ได้ทำการรวมตัวกันเป็นฝูงซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะสามารถทำหน้าที่ได้อย่างอิสระ และเพื่อปรับให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของภูเขาเน่าเปื่อยซึ่งมีแหล่งกำเนิดแสงที่น้อยและเต็มไปด้วยพิษที่เป็นอันตรายนะครับดังนั้นแล้วลูกตาของ Odogaron นั้นจึงได้รับการปกป้องโดยกระจกตาที่มีความหนามาก และด้วยความที่ธรรมชาติของมันนั้นไม่มีเปลือกตานะครับอีกทั้งตัวของมันเองก็มองเห็นภาพได้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นัก Odogaron นั้นสามารถที่จะแยกแยะสิ่งต่างๆด้วยการมองเห็นได้เพียงแค่ระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่ทว่า Odogaron นั้นกลับมีประสาทในการรับกลิ่นที่เฉียบคมมาก ดังนั้นแล้วถึงแม้ว่าจะทำการซ่อนตัวอยู่ในเงามืดหรือว่าตามพุ่มไม้ Odogaron นั้นก็จะสามารถที่จะตรวจจับการมีอยู่ของเหยื่อได้อย่างแม่นยำ ตามธรรมชาติของ Odogaron นั้นมักจะเดินไปทั่วหุบเขาเพื่อทำการค้นหาเหยื่อหรือว่าซากที่สามารถเป็นอาหารของมันได้นะครับ และเมื่อมันทำการพบแล้วก็จะคาบเอาไว้ในปากแล้วเอากลับไปที่รังของมัน ดังนั้นในบริเวณรอบๆรังของ Odogaron ที่มีซากเหล่านี้อยู่เป็นจำนวนมากนั้นจึงมีสภาพบรรยากาศที่เลวร้ายมากกว่าเดิมนะครับ และนอกจากนี้ในบางครั้งเราก็สามารถที่จะพบเห็นมันขึ้นไปยังที่ราบสูงปะการังซึ่งเป็นบริเวณชั้นบนของหุบเขาเน่าเปื่อยเพื่อทำการค้นหาเหยื่อได้เช่นกัน และนอกจากนี้นะครับยังสามารถที่จะเห็นมันทำการต่อสู้กับมอนสเตอร์ของพื้นที่แถบนี้ได้อีกด้วย ถึงแม้ว่ามอนสเตอร์จำนวนมากบนที่ราบสูงปะการังนี้จะมีมอนสเตอร์ที่มีความสามารถในการบินที่ยอดเยี่ยมนะครับ แต่เมื่อที่จะต้องเจอกับความดุร้ายและสมรรถภาพทางร่างกายของ Odogaron แล้วความสามารถในการบินเหล่านั้นจึงไม่ได้กลายเป็นข้อได้เปรียบแต่อย่างไรนะครับ เมื่อยามที่ Odogaron เหนื่อยล้าและได้ทำการกินอาหารมันจะทำการเปลี่ยนรูปแบบไปเป็นสภาวะบ้าคลั่งในชั่วขณะ Odogaron ที่อยู่ในสภาวะนี้ร่างกายจะเข้มขึ้นเหมือนกำลังมีไฟลุกไหม้บนตัวของมันและทำการหายใจออกมาโดยที่มีไอสีขาวออกมาจากทางปากนะครับ และแน่นอนว่าไม่เพียงแค่รูปร่างที่ดูแปลกตาไปนะครับแต่ความสามารถของมันก็จะเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากซึ่งจะทำให้มันอันตรายมากขึ้นยิ่งไปอีก หลังจากที่ได้มีการค้นพบ Odogaron ผ่านไปชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับได้มีรายงานการปรากฏตัวของสายพันธุ์ย่อยของ Odogaron หรือว่า Ebony Odogaron ปรากฏขึ้นอยู่ในบริเวณพื้นที่ต่างๆนะครับ ร่างกายของมันนั้นเป็นสีน้ำเงินเข้มส่วนหางของมันนั้นจะแวววาวเหมือนกับโลหะ และนอกจากนี้มันยังมีแสงประกายสีแดงซึ่งคล้ายกับสายฟ้าโดยที่แสงนั้นนะครับจะเป็นพลังงานที่มีคุณสมบัติของธาตุมังกรนั่นเอง เมื่อมันทำการเจอศัตรูมันจะทำการอ้าปากและขู่คำราม นอกจากนี้นะครับมันยังสามารถที่จะเห็นพลังงานธาตุมังกรอยู่ภายในปากของมันได้อีกด้วย กรงเล็บที่เป็นเอกลักษณ์ของสายพันธุ์ Odogaron นั้นก็ยังคงมีอยู่ครบถ้วนนะครับและด้วยเหตุนี้นี่เองจึงทำให้มันถูกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามังกรกรงเล็บแห่งความโชคร้าย ลักษณะที่ชอบเดินไปมาเพื่อทำการค้นหาเหยื่อของมันก็ยังสามารถพบเห็นได้เหมือนกันกับสายพันธุ์ปกตินะครับ ถึงแม้ว่า Odogaron สายพันธุ์ย่อยนั้นจะหายากนะครับแต่ก็ได้มีการรายงานจากพยานเกือบทั่วทั้งทวีปใหม่ว่ามีการค้นพบเจอมันนั่นเอง รวมไปจนถึงดินแดนแห่งการอพยพเยือกแข็งอีกด้วย ด้วยความสามารถทางกายภาพที่โดดเด่นเหนือกว่าสายพันธุ์ปกตินะครับ การโจมตีในแต่ละครั้งของ Odogaron สายพันธุ์ย่อยนั้นจึงน่ากลัวกว่ามาก อีกทั้งพลังงานที่มีคุณสมบัติของธาตุมังกรยังสามารถที่จะถูกปล่อยออกมาจากทางปากของมันได้อีกด้วย โดยรวมแล้วนะครับ สามารถที่จะพูดได้ว่ามันเป็นมอนสเตอร์ที่มีพลังอันตรายที่ไปไกลกว่าสายพันธุ์ปกติ1ก้าวเลยทีเดียว Odogaron สายพันธุ์ย่อยนั้นนะครับ ก็มีความสามารถที่จะเข้าสู่สภาวะบ้าคลั่งได้เช่นกันนะครับ นอกจากนี้มันยังมีลักษณะนิสัยที่แตกต่างจากสายพันธุ์ปกติอยู่เล็กน้อยตรงที่ว่าในระหว่างการต่อสู้มันสามารถที่จะวิ่งไปหยิบอาหารที่มันทำการทิ้งเอาไว้ก่อนหน้า และกินได้ภายในขณะนั้น ดังนั้นแล้วการเข้าสู่สภาวะบ้าคลั่งของ Odogaron สายพันธุ์ย่อยนั้นจึงมีความถี่กว่าสายพันธุ์ปกติเป็นอย่างมาก เมื่อเข้าสู่สภาวะบ้าคลั่งนะครับ พลังงานธาตุมังกรจะเอ่อล้นออกมาบริเวณหัวของมันนั้นจะถูกห่อหุ้มไปด้วยพลังงาน ซึ่งก็ดูผ่านๆแล้วก็เหมือนกับว่ามีควันสีดำอยู่บนหัวของมันนะครับ ส่วนดวงตาทั้งสองข้างของมันนั้นจะถูกย้อมไปด้วยสีแดงสด นอกจากนี้ลำตัวช่วงบนของมันก็จะมีลายสีแดงปรากฏขึ้น ซึ่งก็ทำให้มันดูน่าขนลุกและน่ากลัวยิ่งขึ้นไปอีก Odogaron สายพันธุ์ย่อยนั้นนะครับ โดยธรรมชาติแล้วก็จะมีพลังในการต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิม ดังนั้นแล้วนะครับ ในปัจจุบันจึงจะอนุญาตให้เฉพาะฮันเตอร์จำนวนหนึ่งเท่านั้นที่จะสามารถทำการล่ามันได้นั่นเองครับ ถึงแม้ว่า Odogaron นั้นจะเป็นสายพันธุ์มังกรเขี้ยวก็ตามนะครับ แต่ก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากมอนสเตอร์ตัวอื่นๆของสายพันธุ์เลยนะครับผม โดยที่ส่วนใหญ่แล้วมอนสเตอร์ที่อยู่ในสายพันธุ์นี้จะมีขาหน้าที่ใหญ่กว่าขาหลังนั่นเอง แต่ทว่า Odogaron นั้นกลับมีขาหน้าที่เล็กกว่าขาหลังนั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของ Odogaron เลยทีเดียว และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง นอกจากนี้ทางช่องของเราก็ยังคงมีคลิปต่างๆอีกมากมาย ลองย้อนกลับไปดูกันได้เลย และสำหรับในวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ